แสงตะเวนจ้าครับ พาเบิงนาหยอด ข้าวหอมมะลิ ปี 67 อายุ 1 เดือน 5 วัน เกิดดีนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนาเลยครับ บรรยากาศดีมากครับตอนเช้า
ไปไปไปแรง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  ไปไปไป
นาข้างก่อน10 มือที่แล้วตรง ข้าง นะครับคะน้าคู่คะน้านี้ว่าท่านเกิดนะครับ มารอบนี้เกิดแล้วอายุข้าว1 เดือน 5 วันเต็ม ครับ เป็นนา ใส่รถหยอด กำลังเกิดแล้วครับ ฝนเพิ่งตกมา 2-3 มือฝนตกแต่ว่าตกมาถึงนาครับ น้ำก็เลยบ่ทันได้หู เรือนมีน้ำในหัวในหนอง น้ำในห้วยบ่มีแล้วครับ นะครับจะไม่ถึงฤดูน้ำหลากหรือฝนตกหนัก ไม่ถึงนา ปีนี้เฮ็ดนาให้ย่าบุญนำครับนาแปลงนี้เป็นนาของย่าบุญ นะครับลูกเต้าเพิ่นก็ทำงานกรุงเทพ แม่เราก็เลยเฮ็ดให้เรา นะครับแบ่งปันกันกิน นี่หนาพุ่นเนาะครับเนี่ยมึงดู บรรยากาศดีครับเพราะนี่มีน้ำค้าง ไอ้เนี่ยเกิดดีแล้วเนี่ยบุญ สวยงามครับ สอนให้นี่แหละครับโอ้ปั่นตะกร้าครับเนี่ย โอ้ ปั่นตะกร้าอีหลี ปัดตัว โอ้สะอ่อนเขา มันนี่พอมีน้ำขังเนี่ย โอ้โหมึงฟังนี่ ช่วงนี้ด้วยเนี่ย ประมาณนี้นะครับ เหมือน อันนี้ก็ประมาณโมง นะครับ โมงเช้ากว่าๆนะครับ เดี๋ยวเดินลัดเลาะนะครับรอบ นาตรงนั้นแล้วก็ไปหารถเลย พอมีน้ำค้างอยู่ ตัว เปิด มันจะเลี้ยงจะถ่วมเด้อ เขาราคาดีๆเด้อปีนี้ บ่ได้ลืมตาอ้าปากเลยเนี่ยเกษตรกรชาวนาก็ได้ นี่กำลังเป็นแถวครับ เกิดครับเกิดแน่นอน ได้น้ำไปทามากกำลังเกิด การยามมื้อเช้าครับมา สดชื่น เขาอายุ1 เดือน ตัวอีก5 วัน นะครับ รถไถ ใหญ่นะครับ หยอดวันที่3 มิถุนายน 67นะครับ วันนี้แก่วันที่ 7นะครับ ประมาณ1 เดือนกับอีก5 วัน ประมาณนั้นเลย ตรงนี้ที่ม้ากับปูแฝดกับ น้องแฝดเมื่อนั้นยังบ่เกิดเด้ ยังเป็นขี้ดินอยู่เด้ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยครับ นะมารอบนี้เริ่มเกิดแล้ว นะครับเริ่มเกิดแล้วเนี่ย <coughs> ถ้าฝนตกมาอย่างเงี้ยนี่เกิดแท้ๆนะครับ เกิดทุก <coughs> เนี่ยเริ่มเกิดแล้วครับเนี่ย นะเริ่มเกิดนะ ครับเกิดโอ้ยนี่เกิด ครับโอ้ฝนตกมาบ่หมดครับ 2-3 มื้อที่แล้ว โอ้สวรรค์อะไร ไปเลยครับเป็นทิวเลย โอ้ยนะครับ โอ้ บรรยากาศ 7 โมงกว่าๆบดพอดี นะครับ พระอาทิตย์เข้า ก้อนเมฆบดให้พอดีเดี๋ยวเบิ่งให้ไงนี่อีกไงนึงกัน นี่ของยาสอนครับ เกิดดีกัน แต่มีหญ้าเนี่ย ครับโอ้หญ้าคนแล้วดูนะ มีหญ้าเนี่ย ครับ ไอ้นี่ งามเหมือนกัน เกิดกัน เกิด บทไหนพอดีเลยป่ะ แสงแดด แถวครับเป็นแถว เกิดดีอยู่ เพื่ออยากใช้บริการก็ติดต่อ Facebook ของมังกรป้องขันนะครับ ไปมีเบอร์โทรหรือไปทัก อินบ็อกไปก็ทักไปหาเพิ่น โอ้ อันนี้งามไปเนี่ย เก็บภาพสวยๆ อยากให้มีหน้าแบบนี้ครับเนี่ย ตกไม่อีกเด้อฝน ตกไม่ฮอดบางเรื่องหันตกอยู่บ้านเขว้า ในเขตเทศบาล โหน้ำรอการระบาย โหเต็มถนน มาบ่ฮอดนาครับตกมาแค่ถึงบ้านต้อนเอง นะครับตกมาแค่ถึงบ้านต้อนเองไม่มาถึงนา มาถึงนิดหน่อย นะครับบ้านต้อนกุดชนวนกุดแค่นู้นนี่บ่ตกเลยบ่ฮอดเลย นี่เป็นแถวนะครับ เป็นแถวสวยงามมาก พอดี หลังหมองยังนาพุ่นนะโอ้หมองนี้ดู โอ้ โอ้ ตัว เอาครับนำเสนอแค่นี้เนาะ พายางอ้อมนาเบิง ข้าวนาหยอดข้าวหอมมะลิปี67อายุ1 เดือน กับอีก5 วัน เดี๋ยวเรามาดูเป็นระยะ